เหรอครับเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม ADDKRIT นะครับผม กับ game Ghost of Tsushima นะครับ ก็ Tsushima <laughs> ชอบอ่านชื่อ game ผิดไม่รู้เป็นไร ตอนนี้เราก็เพิ่งออกมาจากปราสาทนะครับ ใช้คำว่าโดนผลักตกลงมาดีกว่า เพราะว่าเราไปขอท้ากับโคตุนนะครับผม ที่มันจับลุงของเราไป แล้วเราก็สู้แพ้ครับผม ซึ่งไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ สู้ท้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับเขา จิน เกิดอะไร
What happened?
ขึ้น
I found Lord Shimura.
ครับผม เอา เรื่องราว ปลดล็อกแอด เลื่อลือ เลื่อลือ